กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะฮะแล้ววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปชมบรรยากาศบนยอดเขาแห่งหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเขาพญาเดินธงนะครับทุกคนเขาแห่งนี้ก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะฮะเพื่อนๆซึ่งวันนี้ ผมก็ได้มากับน้อง Xmax สายแบกคันหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าต้องอาศัยน้องเขาเป็นสายแบกให้นะครับผมเพราะ เรามีสัมภาระที่ต้องเตรียมมาเยอะเลยนะเพื่อที่จะค้างคืน1คืนที่บนยอดเขาแห่งนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคน
95 200ครับ
ผมเชื่อว่าช่วงนี้หลายคนนะครับกำลังจะเป็นโรคซึมเศร้ากันนะฮะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็อย่าลืม ออกมาผ่อนคลายกันบ้างนะฮะแล้วก็ระมัดระวังตัวในเรื่องของโควิดกันด้วยนะฮะทุกท่านครับผม
ครับ
และผมก็เชื่อว่าพี่ๆไบเกอร์หลายๆท่านนะฮะกำลังเสี้ยนคันเร่งเหมือนผมในตอนนี้นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้พวกผมก็จะถึงทางขึ้นเขาเข้าไปทุกทีนะฮะรู้สึกแบบตื่นเต้นมากครับเพื่อนๆแบบถนนแบบโคตรดีอะฮะทุกคน คือแบบ โอ้ ไม่เคยไป เที่ยวที่ไหนแล้วเจอถนนแบบ เนียนๆแบบนี้สักทีอะฮะแบบเนียนมากแต่เสียอย่างเดียวคือแบบแคบไปนิดนึงฮะสำหรับเส้นทางขึ้นเขาแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะคือแม่งตื่นเต้นอะพอเจอถนนแบบนี้แล้วแบบโอ้โห แบบคันไม้คันมือฮะ บรรยากาศฟินสุดๆครับเพื่อนๆ สุดยอดครับทุกคน โอ้โหดูดิ โอ้ แบบ พระเจ้า ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับเพื่อนๆทุกคนครับ โอ้โห โคตรสบายใจฮะพอได้บิดคันเร่งแล้วอ๋อโอ้โหบรรยากาศข้างทางเนี่ย แจ๋วอะครับแจ๋วอีหลีเด้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุดยอดครับ เนียนถนนกันเนียนครับ เนียนกว่าผิวสาวอีกครับผม โอ้ถนนแบบนี้โอ้โหดูโค้งครับโค้งนิดนึงฮะนิดนึงฮะขอส่ายนิดนึงครับ โอ้โห ในโค้งก็บอกถนนดีมาก แบบนี้ต้องขอแซงน้อง Xmax สายแบก ขึ้นไปสาย ไม่ใช่สายเอวนะฮะทุกคนสายโค้งนิดนึงนะ ก็ไม่รู้ทุกคนจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะเวลาเจอถนนเรียบๆเนียนๆแบบนี้ขับสบายสบายแบบนี้คือแบบ มัน อากาศมันเย็นขึ้นมามันหายร้อนเลยนะทุกคน ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม แบบขับง่ายขับสบายอะไรเงี้ยผมว่า แหมต้องแบบ ต้องเย็นขึ้นอะยังไงโอ้โหความรู้สึกเรามัน นะซึมซับบรรยากาศได้ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์ มาไอ้พร้อมสิพุ่งล้าวแล้วน้องไอ้พร้อมสิแซงแล้วน้อง ให้ไอ้ได้แซงนะครับ ไอ้อยากจะพุ่งล้าวเต็มที่ละสาดโค้งเฮียใส่โค้งกับเพราะว่ากันดอกจังหวะนี้ไปก่อนละครับพี่น้องครับ มันต้องยังซี่แม่ม่วนอีหลีเด้ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย คัก คักอยู่กู โอ้ขอโทษนะครับบางทีก็ต้อง สำเนียงบ้านเกิดผมครับทุกคน มันออกเองโดยอัตโนมัติเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็ต้องขออภัยคนที่ฟังไม่รู้เรื่องด้วยนะครับผม จังหวะนี้ขอปลดปล่อยนิดนึงนะฮะ แบบคันแขวไหมครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> รู้จักไหมครับคันแข้วอ่ะ รู้จักบ่สู อ้อ โอ้ยเพิ่งจะชมว่าถนนสวยเย็ดเค โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห กันสั่น พังหมดแล้วกันสั่นโทรศัพท์กู คือ เขาให้กลางไหมเนี่ย เขาให้กลางอยู่บ่
ความรักทำให้คนตาบอด
เต็นท์กลางเต็นท์เดียวก็พอมั้ง
แต่ถ้าปลาไม่ตอดเมื่อไหร่นะอย่า
มีเต็นท์มา
นี่นอนเปร
นี่ ฝากถึงน้องๆนะครับ ฝากถึงมิตรรักแฟนเพลง
ยิ่งนอนเต็นท์กับผมก็ได้นะ
ตาไม่ถึงยอด
ยอด
<laughs>
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็สำหรับทริปนี้เขาพญาเดินธงผมก็ได้สละถุงมือหายไปข้างหนึ่งนะครับผม หายไปได้ไงไม่รู้ตื่นมา เอาแขวนไว้บนต้นไม้แท้ๆ หรือว่าแมวมันขโมยไปวะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามและรับชมนะฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอ้ย